เขาบอกว่าให้มาดูทะเลหมอก พวกเราก็นี่ค่ะ สภาพ พบเจอประชาชน สภาพ สภาพแบบพบเจอประชาชนประมาณ
น่า
สี่ล้านแปดแสนห้า
เขาอะคนอื่นอะเขาอาบน้ำกันมาพร้อมมากอะ
ไม่ เอ้ย เขาไม่
แล้วแล้วแพน
เขายังไม่ได้อาบ เขาแค่เปลี่ยนชุดใหม่เฉย
ไม่แล้วแพนมาบ้านเราดิ
เออ
ชุดนอนเต็มเต็ม
อ๋อคนอื่นหมายถึงคนอื่นที่ไม่ใช่บ้านเรา <laughs> เรางัดตัวเองออกมาจากที่นอนได้ก็เก่ง <laughs> ไปจ้า
คนอื่นอะ นี่คืออะไรหน้าสด
เดี๋ยวจะไปตะลุยตลาด อันนี้อยู่ตรงไหนนะ เขาเรียกอะไรนะจ๊ะ ไปรษณีย์
เลยไปรษณีย์มาหน่อย
เออมันต้องเลยไปรษณีย์มาหน่อยนึง เพราะว่าไปรษณีย์อ่ะมันเออจุดชมวิว
มันเป็นที่กางเต็นท์
ต้องบอกจุดชมวิว ตรงไปรษณีย์อ่ะมันเป็นที่กางเต็นท์นะ เมื่อกี้ที่เราเกือบเลี้ยวเข้าไป
ใช่
แล้วก็เลยมาหน่อยนึง มันก็จะเป็น มันก็จะ มันทำไมไม่เขียนลานกางเต็นท์กันวะ
เออมันเป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่ เออเขาเรียกลานกางเต็นท์ แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนี่อะ อะ เนี่ย
มันไม่มีอะไรอะ
เออ แต่ว่ามันก็เป็น <laughs> มันเป็นทะเลหมอก วันนี้ก็ได้หน่อยนึงนะ นี่อ่ะนี่ให้ดู ได้หน่อยนึง พอได้อยู่เย็นๆฉ่ำๆก็พอเย็นๆฉ่ำๆ
ตรงที่ เอางี้ดีกว่า
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปเดินตลาด เพราะว่าตอนนี้ เอ่อ ส่วนของเชฟฝนก็คือ ไปแล้ว หาของกินหิว ไปไปจ้ะ
ส่วนส่วนของสมาชิกอะบอกเลย <laughs> ถ่ายเลยรูปอะสามรูปพอไปเลยตลาดครับ
<laughs> หรือว่าเราถนัดเดินตลาดมากกว่า <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปเดินตลาดจ้า ไปจ้ะ
เออ
ดีอิว
ฉันกินหางเธอไปแล้วเหรอ เป็นไงล่ะ อร่อยไหมหางเธอ
มาแล้วป้ากลับมา แปล
มันเป็น คืออะไรมันเป็นโจ๊กยังไงอธิบาย
โจ๊กเม็ด คล้ายๆแบบอาหารเม็ด อ๋อเหรอ
ดูกูกินอะไรกะเพรา
พวกเราเนี่ย
มันยังไม่เป็นโจ๊กค่ะว่า
มากินสักไก่เลย
อ่ะให้อยู่
ไม่ใช่หรอก
มันเป็น
ขายดีอ่ะ
ข้าวต้มเมือก
เออเราต้มไม่ทำอ่ะมันเป็นข้าว มันก็ดีเนาะหนาวหนาวเลยเนาะ
หนาว
พี่ให้ดูหน่อย
อุ้ยค่ะไม่ได้นะคะ เอาใหม่ ให้พูดเลยนะคะเทปทู
หนา
เฮ้ยหน้าตาดีว่ะ
วหนาว ตรงไหน
ของพี่เนี่ยดี
ค่ะ เอา
ไปปั่น
นี่ค่ะของโปรดเด็ก
ละค่ะ เมี่ยว
กลับไปแล้ว
น้องฟีน้องฟี
น้ำเนี่ยอาหารตามสั่งอ่ะพอไป
น้องฟีเอาอะไร
อ่ะ เออ นี่มิติใหม่ มิติใหม่ นี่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 
กูกินผัดกะเพราอ่ะ
พอได้
เป็นไง พอได้ไหม
อะไร
ไข่กระแทะ
จะพะ
เออ พี่แว่น
ฮะ ไม่ได้
เป็นไง
โอเค ก็บอกถ้าอันนี้ไม่รอดก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วแหละ
ไก่ใช่ไหม
อ๋อไข่คุกเป็นอย่างนั้น
แม่ได้น้ำเต้าหู้ยัง ไม่เอาไก่
กินน้ำเปล่าค่ะ
พี่หันหน้ามามองข้างบน บ๊ายบายบ๊ายบาย
อร่อยไหม
ซ้ายซ้ายซ้ายขวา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 ถอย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 
ให้ค่ะ
ฮะ ได้ค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
อ่ะตาตาจะกลับอีกวัน แต่ว่าฉัน
อ่านี่ไงนี่ไงจีจี้ถ่ายให้ ได้แล้ว
เออ
อ่ะน้องซีหันหน้ามา
ไม่เที่ยวไม่เป็นแอนนาไงไม่เป็นเอลซ่าไง
เป็นแอนนาค่ะโชว์เร็วโชว์ โชว์จี
L L
เอลเอล
ไหนเขาได้ทำแบบนั้นมั่ง
เอตัวนี้จี
อาถ่ายคู่กับ
นี่เอ๊ยกี่ตัวแล้ว
พูดด้วยพูดด้วยพูดด้วย L L
L O
พูดด้วย
L O L
อ่า
รู้ว่าคนมันเปียะหรอ
L
A few hours later.
ถึงแล้ว วิลล่า วิลล่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวสิ ไปวาร์ปมา จากสภาพชุดนอนเมื่อกี้
เออ
<laughs> นี่ก็คือก็คือสวยงามแล้วแล้วก็หนาวเต็มที่นะ ดูสภาพหนาวมากเลย เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่วิลล่า
วิลล่าต้นสนเหรอ วิลล่าอะไรอ่ะ
วิลล่าสวนสนหรือเปล่าวะ
วิลล่าวิวสน
วิลล่าอะไรวะ เออ สักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้นะ
สักอย่างอ่ะ
ก็พาวันนี้มาชนวันเด็กใช่แล้วก็พาเด็กน้อยมา มาเล่น แต่ว่าสภาพเด็กน้อยก็คือเป็นอย่างนี้เลย
อ่อม
ไปะเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ที่นี่เขาเก็บค่าเข้าคนละห้าสิบบาท เด็กน้อยไม่คิด แต่ว่าห้าสิบบาทเอาไปเป็นส่วนลดได้เนาะ
ใช่
ส่วนลดค่าอาหารค่าเครื่องดื่ม
อันนี้เขามีจัดเขามีจัดเป็นไอ้นี่อะไรนะ
เป็น snow เทียมอ่ะ
Snow Festival
อืมอืมอืม
มีถึงแค่กลางเดือนกุมภาค่ะ
เดือนกุมภาก็คือวาเลนไทน์ทันไหม
ใช่ ทันอยู่
เออ ใครวาเลนไทน์ได้ก็ก็มานะ อ้าวแล้วมันมีป้ายสตาร์บัควะ
ตอนแรกเราก็เข้า ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะมีหิมะ
เป็นกาแฟสตาร์บัคเหรอ
I don't know
หรอ จริงปะ
เดี๋ยวเราไปถามแค่ก่อนเนาะเราก็เพิ่งมาครั้งแรก
มันมีมัน มันมีป้ายกาแฟสตาร์บัคเห็นปะเออ
อุ้ยมีมุมถ่ายรูปดูดีเนาะ
เดี๋ยวไปพาไปดูบรรยากาศนะจ๊ะ ไปจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ทีมงานก็คือเดินเข้าไปข้างในแล้วไม่รู้หิวหรืออะไร
นี่คือเรานี่คือเราก็สดใหม่เราก็แบบไม่ survey อะไรเราก็พูดเลย
เออเราก็
คุณยายไปไหนแล้ว
อีซาลาโบอีซาลาบะไปปะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน พี่เจ ชอบไหมคะอ้า
นี่นะเดี๋ยวเขาจะปล่อย
พี่เจดูเดี๋ยวเขาจะปล่อย snow ออกมา พวกเธอ
ไหนอ่ะ
น้องรีวาย สนุกไหม
สนุกอะ
เออ
ไอ้ตรงนี้
เปิดเปิดให้เลย
หนูอยากถอดรองเท้า
นี่ไงกลมๆก่อนนะ
อ่าอยากถอดรองเท้าถอด ถอดเอง ถอดแล้วถือ
ถอดแล้วเดี๋ยวถือไปวางตรงนู้นในห้อง
เออถือไปวางตรงโต๊ะเราอะลูก
ไปไปถอดในห้องนู้นก็ได้ไป
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่งไหนดิ
โอ้โห
ข้างใน
รองเท้าฉัน หาวหมดแล้ว
เจไปถอดในห้องนู้น
ไม่เป็นไรลูก
ไปถอดข้างในสิลูกไป
ก่อน
ไปหาที่วางหาที่วาง
เดี๋ยวทรายมันเข้าไปข้างในหนู
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มานี่ก่อนมาพับใส่เสื้อก่อน
จ๋าจ๋า
มีเมื่อกี้เข้ามาเลยนะ ต้องจับ
พี่ฝนเอาโดนัทกุ้งชีสได้ไหมอ่ะ
อ๋อมีม้ามีแค่ในนี้
ได้
พี่ฝนเนี่ยโดนัทกุ้งชีสได้ไหมอันหนึ่งอ่ะ
อ่า โดนัทก้นสองอัน
ทอดอ่ะ โดนัททอดกุ้งชีสใช่ไหม
มันมีในนี้ปะล่ะ
มี
ก็สองอัน
เออ ได้
สองอัน
สองเหรอ
เอาไม้สองอัน
ก็เอาเอาอันเดียวก็พอเนี่ยเราก็กินด้วยกัน
อันเดียวก็พอ
อ๋อ
นั่นเป็นแบบนี้นะ
อ๋อ ไม่เขาเลือกเป็นเป็นขนมปังที่เป็น
อ๋อไม่ใช่ไม่เป็นแบบนี้
มาไม่มี
งั้นสั่งเลย
เอาสั่งเลยไม่มี
มากินด้วย อ๋อนั่งนี่เหรอ อันนั้นมันเป็นเดียว
เนอะ หิมะมาแล้ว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  วิ่งตามหาหิมะฮะ
ตื่นยัง
น้องจีกำลังจะตื่นแล้วหิมะมาแล้ว
ทางนี้เลย
ดูดูดู ว้าว ดู พี่โบ
อุ้ยอันนี้ออก
อันนั้นหล่นมาอันเบลอเลย ไปเล่นหิมะมาก็นี่ แต่เด็กสนุกนะคะ เด็กสนุกผู้ใหญ่ก็สนุก enjoy เดี๋ยวเอารูปให้ดู เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเสร็จจากวิลล่าสวนสนเสร็จนะ เราก็จะไป เอ่อไหว้ผาซ่อนแก้วมันอยู่ใกล้กัน จากนั้นเราก็จะ กินข้าวเย็นที่ อะไรวะ ชาบูหม้อยักษ์นะ
ไม่รู้ตกลงยังไม่ไม่ลงตัว
อ๋อโอเค ไม่รู้ไปกินชาบูไหนฮะ ยังไม่รู้ นี่กาแฟเครื่องดื่มเขาเป็นไอ้นี่นะ
วิว
Starbucks
วิววันนั้นดี
ขอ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 นี่ แจกกินแจกกินช็อกโกแลตเนี่ยเขาจะเขียนว่า
เออกินเหล้า
อะไรวะเนี่ย
Reserve
We proudly we proudly serve
แต่เปิ้ลพี่จุ๋ม
Starbucks
อยู่อยู่
เปิ้ลไม่ถามว่าตรงไหนอร่อย
We proudly serve Starbucks
เขาก็ไม่ค่อยได้ไปไหน
ราคาก็เป็นราคา Starbucks เลย อันนี้ของเฮา อ่าอาหารมาแล้วไปจ้า เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลยจ้าไปจ้า
A few moments later.
Very good.
A few moments later.
นี่เลยค่ะเลยเออ
อ้าว
เอาให้คนเดียวตะกร้าหนึ่งเลย
ถ่ายถ่ายภาพถ่ายภาพนี่ให้เอาไปถ่ายเลยแต่เราจะถ่ายถ่ายรูปให้หน่อย
ค่ะ แล้วดูดิ ทุกคนรออย่างมีความหวังอ่ะมึงเสร็จเลยยัง ยัง
หนักอ่ะ
โอเค โอเค
แจกเบียร์เลย
อร่อยไหมคะ
อะไร
โออิชิ
แตก นิ่มแล้วนิ่ม นั่นน่ะดิ หันไปมอง
ตกใจหมด ไผ่มามันยื้อใส่อีกอ่ะ บ๊ายบาย
ก็สามารถที่จะเช็คบิลนะครับถ้าลูกค้าย่อมเกินหนึ่งพันนะครับ ก็สามารถ เลือกของเล่นได้หนึ่งราคาเลยแล้วกันนะครับผม
อิ่มแล้ว กินกันปากมันเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราเช็คบิลนะ แล้วก็ดูว่าราคาอาหารเท่าไหร่นะคะ เราสั่งเซตใหญ่ไป แล้วก็มีพวกแบบอาหารยุบยิบยุบยิบยุบยิบที่นี่บรรยากาศดี
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ที่สุด
เราสั่งไซส์ L จริงๆมันมี เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
เออ เอ็กซ์ แอล แต่พอเราไซส์ L ก็คือห่อกลับบ้าน
เออ
ไม่ไหวจริงๆ
ใช้ L ไปห่อกลับบ้าน
เออ แล้วก็ที่นี่บรรยากาศดีนะ
ใช่
มีดนตรีสดเบาๆ ไม่ได้แบบเอะอะมาเทิงมาก
แต่ต้องจองนะคะบอกเลย ถ้าไม่จองคือกลับค่ะ
เออ จริงตกใจมากเพราะว่าเห็นมันมีโต๊ะ
อย่าอย่าอย่า
แต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าแบบ ต้องจองไง แต่ดีเราจองมาก่อน เพราะคนเราเยอะ
ใช่เพราะบ้านเราสิบห้าค่ะ
ป้าแต่ เดี๋ยว ปิดของวันนี้จะกลับไปที่พักแล้วนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันสุดท้ายที่เขาค้อ
เราจะบอกว่าไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวนี้ไปจ่ายตังค์ก่อน ซี่น้ำปีกไก่อีเบ
อืม
ถูกต้องค่ะ สแกนจ่ายค่ะ
Tomorrow.
ก็ได้
Good morning จุดเปล่าวะกี่โมงแล้วตอนนี้
เฮ้ยยังค่ะ Good afternoon
Good afternoon แล้ว กำลังจะลงจากเขากันนะจ๊ะวันนี้เราก็จะเข้าไปที่
Coffee Cafe
เออแล้วเราก็จะลงไปที่หล่มหล่มสัก
ใช่
อ่า เรากำลังลงไปลงไปหล่มสักแล้วก็มาเลยแวะ
ระหว่างทางนะ
ไร่ ไร่ภูตาลี่
เพราะว่าพี่แสนบอกก่อนถึงภูตาหลวง ใช่ไหมก่อน ใช่ไหมก่อน
ใช่ ไม่ใช่คนละทาง ข้างในข้างในไร่ภูตาลี่จริงๆเขาเขาปลูกเป็นผลไม้นะแจกแล้วแล้วก็ดอกไม้เนาะแล้วก็จะมีนี่ค่ะคาเฟ่เปิดใหม่นี่เขาเพิ่งเปิดมาได้ปีกว่าๆ
อืม อืม ไม่แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยเหมือนศูนย์เรียนรู้เลยไม่รู้ดีมากเลยนะยังชอบชอบแน่ๆเลย
เออใช่เออเมื่อกี้เออเมื่อกี้ขับเข้ามามันเหมือนเป็นศูนย์การเกษตรเรียนรู้
เออ แล้วก็เดี๋ยวจะท้ายถ่ายรูปเก็บไปเป็นเล็บนะ
เออเออใช่ใช่ใช่เพราะว่าเรามีโปรเจกต์กันอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยว
ยังยังจะทำ
<laughs> อยากจะทำเอ้ยทำดิอยากจะทำรอผู้บริหารว่างก่อน
ทำ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆเนอะเห็นเขาบอกว่ามันมีอะไรนะ
ใช่
อะไรนะ
อ่ะลำธาร
ลำธาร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 อ่าลำธารเดี๋ยวเราเดินไปเดินเดินไปดูบรรยากาศรอบ
แล้วเดี๋ยวระหว่างนี้เราต้องรอออเดอร์นะจ๊ะ
ๆแล้วก็ที่เนี่ยพี่เขาใจดีนะเขาให้อะไรนะ
ของขวัญวันเด็ก
ไอของขวัญวันเด็กเนี่ยเอามีมีอันนี้มาด้วย
ให้เด็กๆเลือกแต่อันนี้อันนี้เขาให้เราไว้ให้เด็กๆเล่น
เออ อันนี้เขาเออเขาให้ของขวัญเด็กน้อยหลานๆเราคนละชิ้นละชิ้นนะตอนนี้สมาชิกก็คือแยกย้ายไปหมดแล้วนะ
น่ารัก เขาน่ารักมากเลยเนาะ
อืม ดีจัง
ไป
อ่ะไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศจ้ะ
นี่พี่ๆเขาแจกกิฟต์ลูกขอบคุณ
ขอบคุณทางนู้น
ขอบคุณค่ะ
พี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาไหน
ด้วยได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
เอาเป็ด
เอาเป็ดขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่ไม่ได้หรอคะ
กิฟต์ด้วยได้ไหมคะ
ได้เป็น
ไหน
แกวกแกวก
แกวกแกวกโอเค
อ๋อดูสิข้างล่างมีริม อันนี้พี่โอโชว์เฉย
แกวแกว
ริมทาน โอเค ขอบคุณค่ะ จ้ะ
เราสั่งจนน้องเมาไปเลย
นี่ไปจ้า
ดีนะน่ารักเนาะ
เออ
น่ารักอ่ะ
เออนี่เดี๋ยวลง
กล้องชัดจังเลยอ่ะ
ห้าโฟ
ฝั่งนี้แค่นี้
ข้างล่างมีไอเนี่ย ทานมีอะไร
ดีไหมคะ
ดีดี
ดีไหมคะนะ
ดีค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
มาอยู่ที่นี่เลยไหมคะ เดี๋ยวจะซื้อเต็นท์ให้หลังนึง
เดี๋ยวจะหาตังค์ก่อน หาตังค์มาซื้อก่อน
<laughs> มาแจ๋มา ไม่ไกลมากนะ นี่คุณแม่เขานั่งชมวิวทิวทัศน์อยู่ ระหว่างรอกาแฟเราก็มาลงมานั่งตรงนี้ได้นะ จริงๆแล้วมันมีนี่เห็นไหม เออ มันมี เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
พื้นที่
โต๊ะเก้าอี้อะไรเขาก็เนี่ยเห็นไหม
ปุกกะปิกน่ารักเนาะ
เออ
แต่เราก็ไม่อยากเข้าไปกวนคนอื่นเขา
ใช่ แต่ว่าพื้นที่กางเต็นท์ก็มีนะ นี่พื้นที่กางเต็นท์จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเห็นเต็นท์ไหมมีคนนอนเด้อไม่ได้ว่านี่ ดีอะถ้าแบบเย็นๆฉ่ำๆจะเลิศเนาะ
อืม
เนาะ ไป นั่งชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะจ้า
ก็ไม่โปรโมทไม่อะไรเนาะ
อืม
งงแท้
นี่จ้ะทางมันจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะคุณแม่ <laughs> ดีๆนะไม่เอาคอนเทนต์เด้อ
แต่ปวดหลังไม่ไหวนะ จริงว่ะ
<laughs> อ้าว ถามลงมาไหม
ส้มตำอร่อย
ส้มตำอร่อย
นั่นมัน เอ็น เอฟ ซี
จิ้มได้หมด
มันเป็นที่กล้องหรือเป็นที่ฟิล์มวะ แล้วนั่นเป็นที่
นอน เนี่ยเมนูก็โอเคนะ อันนี้อะไรคะ
มะยงชิดจ้ะ
เออ พอเขาเป็น signature ใช่ไหม
ใช่ แล้วนี่เป็นเขาปลูกเองเนาะ
เออ
อันนี้เราอยากจะเราอยากจะได้แก้วตัวเอง
เราใช้แก้ว
กับชุดเรา
เราใช้แก้วตัวเอง
ถามว่าเรากินได้ข้างในเราก็
โนโซม โนยูซูแมคคิอาโต้
แต่มันมันคิดมันก็ สะดวกกว่าไหมกลัว
ใช้ได้ไหมกาแฟ เออ
น้ำอร่อยมากเลยค่ะ
อะไรนะคะ
น้ำเปล่าอร่อยมากเลยค่ะ
เอาน้ำอะไรนะ
เล่นน้ำกันแล้วอ่ะเด็กอ่ะ
turn ด้วยค่ะ turn turn แน่ turn turn
อด เอ้ย อดแดกกัน
ทางมันชันเหมือนกันนะเราจะมองทางกันนะ การเสิร์ฟแบบ special เสิร์ฟได้แต่ลงไม่ได้ บรรยากาศดีมาก แต่ว่าเด็กน้อยนู่น แทน <laughs> ดูออกมา นั่งอย่างสิ้นหวัง <laughs>
ก็ผัดผัดกันผัดผัดกัน
เออเย็นมากเลยอ่ะ
สดชื่น
เย็นเออสดชื่น
ไอ้น้องผู้ชายบนมันเป็นตุ๊ก
ไปตรงนู้นเลยเหรอ สนุกไหมลูก
ไม่จริงเลยอ่ะตรงนู้น
เอาไปเอาไปเราบอกมันต้องกูดิฮะเราบอกกูดิแล้วอะไรอ่ะไส้กรอกชีสไส้กรอกหนึ่งสองสามไส้กรอกชีส
มาไปโยนไปไกลๆดิโยนไปไกลๆ
เดี๋ยวก่อนแพ้แพ้จะหลับไหม
แม่แม่เกี่ยวแรกๆเกี่ยวแรกๆอันนี้มันเอาเข้าฝั่งหนูเหวี่ยงไปตรงนู้น
ไม่ดีไม่ดี
เฮ้ยไม่หักหรอก
เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ
ได้
ไม่ใช่ ไม่เอาแล้ว
ไส้กรอกชีส